โอเค สวัสดีครับ ผม Karost ทีนี้เรามา ฝึกเล่น combat นะครับ โดย ให้ กัปตัน Bernard เป็นคนฝึกให้นะครับ ทีนี้เราจะได้กัปตัน Bernard ก็คือ เราต้องเล่นเกมมาอยู่ตอนที่เรามาอยู่ที่ลาทายแล้ว ลาทายก็คือตอนที่ เราโดนแย่งดาบไปนะครับ แล้วผู้หญิงก็ขับรถ มาส่งเราไว้ที่ลาทายตรงมิลเลอร์ ซึ่งมิลเลอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่รู้จักกัปตัน Bernard อยู่ไหน ก็คือจากมิลเลอร์เนี่ยครับ ก็คือ เข้ามาที่ ในตัวตลาดเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกไปทางตะวันออก นะครับ กัปตัน Bernard จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย อยู่ตรงลานประลองพอดี เป็น Combat Area แล้วกัปตัน Bernard ก็จะอยู่นี่ เป็น Combat Trainer นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเรียนสองกลุ่มด้วยกันก็คือ เรามาศึกษาเกี่ยวกับ อันแรกก่อนเลยก็คือ เรื่อง Defense ก่อน นะครับ Defense ก็คือการตั้งรับนะครับ Defense ก็คือการตั้งรับ ทีนี้การตั้งรับเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งรับได้คือ perfect block เราจะได้เขาเรียกว่า counter strike ก็คือการตีกลับ ไหนพูดแล้วจะงงคืออะไรก็คืออย่างนี้ครับ คือ ต้องอธิบายนิดหนึ่ง เดี๋ยวนะ กลับมาที่ Codex นิดหนึ่งนะครับ โอเค คือตำแหน่งที่ทั้งเราและคู่ต่อสู้จะฟันก็คือมี 5 ตำแหน่งแล้วก็บวก 1 ก็คือแทง นะครับ ฟัน 5 ที่แล้วก็แทง 1 ที่ เวลาเราตั้งรับนะครับ เราก็ตั้งรับได้ 5 ตำแหน่ง แล้วเราปัดได้ด้วยนะครับ ก็คือปัดแทงด้วย วิธีการนั่นก็คือเราต้องตั้งดาบ ให้ถูกตำแหน่งนะครับ ที่เขาจะฟาดลงมา พร้อมกับกดบล็อก นะครับ ให้ถูกจังหวะ คือให้เร็วทัน นะครับ ให้เร็วทัน ทีนี้เนี่ยปัญหามันคือ พอเราเล่นเกมถ้าไม่ได้เล่น hardcore นะครับ hardcore mode เนี่ย มันจะมีตัว indicator ตัวนี้โชว์ แล้วหลายท่านชอบไปมองตรงเนี้ย มองไอ้จุดม่วงเนี่ยว่าจะโชว์ป่ะ ซึ่งจริงๆไม่ควร วิธีการมีองค์ประกอบ 2 อย่างในการทำไอ้ตัว perfect block นะครับ ก็คือ วางดาบตั้งในตำแหน่งที่เขาจะฟาดลงมานะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเป็น AI เก่งๆ เขาจะไม่ตั้งดาบเงื้องบอกเรา คือเขาจะไม่ตั้งดาบให้เราเดาได้หรอกว่า ไอ้ฉันจะฟันจากข้างบนนะ ฉันจะฟันจากด้านซ้าย เขาจะหลอกเรา เช่น เขาจะตั้งดาบฟันข้างบน แต่อยู่ๆเขาแทง หรือว่าเขาจะตั้งดาบ ฟันมาด้านซ้าย แต่อยู่ๆเขาฟันข้างบน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังก็คือเราต้องตั้งดาบนะองค์ประกอบที่ 1 คือตั้งดาบ รับ ให้ถูกทิศ และ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือต้องกดบล็อก ให้ถูกจังหวะ นะครับ ทีนี้หลายคนชอบไปมองไอ้ตัวม่วงเนี่ย จริงไม่ควรมองนะครับ คือให้ไปมองที่ดาบ กับมือของตัว NPC สังเกตง่ายๆ พอเขาจะฟันเนี่ยเขาจะเงื้องถอยหลังนิดนึง แล้วเขาจะฟันเหมือนคนเลยนะครับ เพราะงั้นก็คือเราก็จะรู้แล้วเรากด F รับเลย นะครับพอกด F รับเราจะได้ perfect block perfect block ก็คืออะไร มันจะทำ master strike นะผมชอบเรียกว่า counter strike แล้วกัน ก็คือการตีกลับ การตีกลับนะครับ โดยที่เราไม่เสีย stamina คือไม่เสียพลังงาน นะเรามาดูกันนะครับ ก็คือ ผมใช้ training ของ set device
Can you teach me how to defend myself better in combat?
นะครับ ไอ้ defense นะครับ
Me teach you? But you already know everything.
<laughs> เขาไม่ให้สอนเขาบอกเขาพอดีไอ้ตัวนี้มันรู้หมดแล้วเอานี้แล้วกันนะ เอา practice แล้ว กัน
I'd like to train a bit, just lightly, with practice weapons.
Right. Let's get to it. What weapon would you like to try? Got a bastard sword, a short sword. We can fight with poles. Whatever you fancy.
โอเค เอาลองสอนตัว หลักแล้วกัน
I still don't feel entirely competent with the bastard sword. I'd like to try that.
Right, lad. Grab your piece, and we'll get stuck in.
โอเค ถ้าต้องดูวิดีโอที่แล้วนะ ที่ผมจะบอกตำแหน่งนะ เนี่ย ผมกด F เนี่ยเราต้องตั้งดาบไปถูกตำแหน่งนะครับ แล้วกด F อันนี้ช้าไป อุ๊ย นะครับ เอาใหม่ที ตั้งดาบ1รับ ไม่ยังช้าไปนะครับ ผมกด V โอเคใหม่ กด F เนี่ยนะฮะ นี่ก็คือเขาเรียก counter attack นะครับ ช้าไปนะครับ ตำแหน่งดาบไม่ตรง เนี่ยพอถ้าหากว่าโดน combo ปุ๊บเนี่ยให้กด F รับเอาไว้นะ เนี่ยเขา combo เรากด F รับไว้ เอาใหม่ที กด F รับ นะครับ นะครับ เนี่ย แล้วผมก็ฟัน เดี๋ยวผมจะฟัน combo ด้วยแล้วกันนะ 1 2 4นะครับ เขาหลอกว่าจะฟันจากข้างบนนะ ดูนะ ฟันปุ๊บ โดนนะครับ 1 2เนี่ยเขารับ เนี่ยประเด็นคือการใช้ combo จะมีปัญหาตรงนี้แหละเขาจะรับทัน เอาใหม่ ผมรับ นะ เอาใหม่ที ไม่ทันละไกลไป
Cunt!
นะตำแหน่งดาบไม่ตรง นะผมกด V นะครับก็คือถีบ นี่กดช้าไป ช้าไปตำแหน่งดาบไม่ตรงนี่ตำแหน่งดาบตรงแล้วนะครับผม 1 2 4ช้าไปเขาตั้งรับทันทีนะเขา combo back กลับอีกทีลองใหม่ นะครับผมตั้งดาบตำแหน่ง 1นะ
I'll have you.
1 2 4ไม่ทันนะฮะ combo จะยากมากเพราะว่า เอาใหม่อีกทีนะครับผมตั้งดาบตำแหน่ง 1ผมหลอกฟัน3เขารับแล้วก็เนี่ยเขาเคาน์เตอร์นะ ลองอีกทีตำแหน่งอันนี้ตำแหน่ง5รับ ไม่มีอะไรนะครับ ตำแหน่ง5ผมตั้งดาบตำแหน่ง5รับ นะครับ ต้องรีบถอยออกมา1 2ไม่ทัน combo ไม่ได้ตั้งรับอย่างนี้เอาแค่ perfect block ให้ดูก่อนแล้วกัน
I'm going to enjoy this.
ตำแหน่งนี้ตำแหน่ง2นะครับตำแหน่ง2เอาใหม่อีกที ผมตั้งดาบตำแหน่ง2นะครับ อ๋อเขาย้ายข้างเนี่ยถ้าเกิดตำแหน่งไม่ได้เราจะได้แค่บล็อกอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ perfect block อันนี้ผมได้แล้ว ไม่ทันเอาใหม่ที อันนี้ก็ ตำแหน่งดาบไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเขาเปลี่ยนตำแหน่ง ผมกด F ไม่ทัน คือ combo หมดสิทธิ์เลยคือเอาใหม่ที เขาตั้งดาบรองอย่างนี้ไม่ได้
You'll get what for.
นี่เห็นไหมฮะถ้าผิดตำแหน่งปุ๊บถ้าเรา เขาเดาทางได้เรียบร้อยเพราะงั้นผมจะลองหลอกฟันดูนะว่า ก็คือผมจะตั้งตรงนี้ เขาฟันก่อน เอาใหม่ เขารอให้เราสวนแล้วเขาจะเคาน์เตอร์ มันฟันได้แค่ครั้งเดียว combo ไม่ได้ นี่ครับ เห็นนะไม้สองปุ๊บเขารับทันทีไม่มันไม่ได้ได้แค่ไม้ละ combo ไม่ได้เลยอีกทีนะผมลองอีกที ผมตั้งรับ ไม่ได้ช้าไป นะครับดูวางดาบต้องวางตรงกันข้ามกับเขาอ่ะเขาวางตรงนี้ผมวางข้างนี้ นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะไม่เป็นไร ได้2ครั้งเองเอาใหม่ที ด้านบน 1 2เนี่ยเขารับแล้วไม่ได้ละเอาใหม่ที ตำแหน่งดาบไม่ได้ตำแหน่งดาบไม่ได้นะครับเอาใหม่ เขาวาง ด้านขวาผมไปทางซ้าย
Combat.
ดูนะ เขาเปลี่ยนมาทางนี้ผมเปลี่ยนมาข้างนี้ เขายกสูงตั้งผมกด F เห็นนะฮะ Counter Strike ได้แค่ครั้งเดียวเอาอีกทีหนึ่ง ฟัน ต้องถอยหลังออกมานะพอเขาคอมโบนี่ถอยอย่างเดียว เนี่ย คือเขาเปิดช่องให้เราตีแต่เขาหลอกอะเพื่อที่เขาจะทำ Counter Strike อีกทีตั้งดาบเนี่ยต้องตั้งดาบ ตรงกันข้ามกันนะฮะ ซ้ายกับขวาก็พอครับ นะได้ละ3จังหวะแต่ไม่ได้คอมโบ เนี่ยนะไม่ได้ตำแหน่ง ไม่ได้ตำแหน่ง เนี่ย ไม่ทันไม่ได้จังหวะ ผมคอมโบอีกที เขาติดแล้ว เขารับ เขารับเขารับ เอาใหม่ที รับทัน นะครับ เนี่ยเขาจะเปิดช่องให้เราตีแต่จริงๆเขาหลอกนะต้องระวังนะครับ ถ้าได้ยินเสียงวื้อๆคือผมกด F นะตอนนี้ นะครับนี่คือตั้งดาบขวางไว้ที่ตำแหน่ง2นี่เขาฟันข้างบนเขาจะฟันข้างบน แต่เขาหลอกนะฮะ เขาตั้งอยู่สูงแต่เขาแทงไงเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร นี่ตั้งจะแทง ผมตั้ง5นะครับตำแหน่ง5ตำแหน่ง2ถ้าตำแหน่งดาบไม่ได้มันจะไม่ได้ perfect block ดูนะ เนี่ยมัน เขาเริ่มรับแล้ว โอเคนะผมตั้งดาบไขว้นะ
You'll pay for that.
เปลี่ยนข้างนี้
Here!
เขาแทง ผมกด V เมื่อกี้นี้พอเข้าใกล้แล้วกด V ก็คือถีบไป ได้ปะ เขาตั้งรับทัน เนี่ยเขาหลอกแล้วแทงอีกแล้วนะ combo ไม่ได้ครับยากมากไม่มีทางยิง combo เขาได้เลย ก็คือแค่ defense อย่างเดียวก็คือ
Well ended.
หลักการนั่นก็คือว่า ใช้ defense นะครับทำ perfect block แล้วก็จะได้โบนัส counter strike เนี่ยวางดาบให้ถูกตำแหน่ง
No more fooling around.
นี่เขาวางจะแทงเนี่ยอันนี้พลาดละเขาวางบล็อกไม่ถูกเอาใหม่ นะครับวางตำแหน่งนี้
Yeah.
เขาฟันสูงผมบล็อกปุ๊บ ได้ฟันหนึ่งทีถอยพอละ โดนสวนนะเอาใหม่อีกที
God damn!
นะครับรู้สึกว่าเพราะถ้าเกิดเราวางดาบไม่ตรงตำแหน่งบล็อกไปจะไม่ได้ perfect block นะลองดูนะ อันนี้ได้ละ เขารับ เห็นนะนี่ก็คือปัญหาของการตีสวนจะเป็นอย่างนี้เพราะงั้นเราต้องรอจังหวะที่แบบ เนี่ยเขาเปิดเนี้ยจะไปทำแล้วเรียบร้อยเลยนะ
Come here, Lily Liver.
อันนี้ดูตั้งดาบนะครับ
Ohio.
ต้องตั้งดาบควายเขาจะฟันสูงแต่จริงๆจะแทงดูนะผมว่าแทงให้นะ ต้องเล่นแบบนี้ฮะ คอมโบไม่ได้ผมพยายามแล้วมันไม่ทัน โอเคนะครับผมว่าพอแล้วล่ะแค่นี้ก็คือนะครับก็คือ หลักของการ
All right, you win.
นะฮะ
I surrender.
<laughs> นะฮะจะเห็นนะครับว่าเพราะเนื่องจากว่าผมเล่นเขาเรียก ไม่ได้ตัว indicator แต่ดูที่มือ จะเห็นนะครับ แล้วก็จำหน่ายจะ คือถ้าเราตั้งดาบอยู่ในทิศทางไขว้กับเขานะครับ แล้วกด F ตอนที่เขาเงื้อง เราไม่ได้มองอะไรเรามองเขาเงื้องดาบปุ๊บเนี่ยก็คือเวลาตั้งกับเงื้องพอเงื้องเขาจะ เอามือไปทางข้างหลังนิดนึงก่อนจะฟาดกลับธรรมชาติของการตีนะการตีคือต้องเงื้องมือไปข้างหลังแล้วจะฟาดกลับเราเห็นเขาเงื้องปุ๊บแล้วก็กดบล็อกเลยครับ นะครับ ก็จะได้โอเคก็ขอบคุณนะครับที่ชมตรงนี้ก็หวังว่าการอธิบาย แนะนำตรงนี้เพราะเอิญว่าผมไม่มีตัวละครปกติตัว indicator ก็เลย ยังไม่โชว์เพราะ ทำโปรไฟล์ใหม่ตัวหนึ่งแต่จะปั้นกว่าจะมาถึง Bernard คงต้องนานก็เลยต้องใช้ตัวเก่าแสดงไปก่อน โอเคครับ สวัสดีครับผม